สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ คลิปนี้จะทำให้ชาวสิงห์ที่ ห่างๆกับคนรักนะคะสำหรับท่านที่อาจจะเพิ่งจะเลิกกันได้ประมาณเดือนหรือสองเดือนนะคะหรือว่ามีปัญหาระหองระแหงกันแล้วก็เงียบกันไปนิ่งกันไปนะคะมาดูซิว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน คนนี้ของคุณนะคะคนที่มีปัญหากับเราเนี่ยคนที่จากเราไปห่างกันไปเนี่ยนะคะจะกลับมาหรือเปล่า เขาคิดยังไงแล้วก็รู้สึกยังไงกับชาวราศีสิงห์บ้างในช่วงระยะนี้นะคะ โอกาสที่จะได้กลับมาเคลียร์กันปรับความเข้าใจกัน return ในเรื่องของความสัมพันธ์มีบ้างหรือไม่นั่นเองนะคะสำหรับท่านที่ยังรอท่านที่มีความหวังนะคะส่วนท่านที่อาจจะไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหนื่อยแล้วพอแล้วก็ฟังคำๆได้นะคะเนาะสำหรับชาวสิงห์นะคะจะเกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนั่นเองการแบ่งวันที่จะตามแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะเพราะฉะนั้นวันที่จะไม่ตรงกับศาสตร์ไทยนะ สามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนั่นเองนะคะพลังงานไพ่ก็บอกไปแล้วเนาะก็คือเป็นส่วนรวมนะคะตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางกรณีสามารถที่จะสลับกันก็ได้นะสลับความรู้สึกความ การกระทำนี่แหละก็ได้ด้วยนะคะ อ่า ชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะ สำหรับไพ่หลักนะคะชาวราศีสิงห์ คนนี้ของคุณนะคะก็คือว่า เอ่อ ยังไงล่ะเขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่ ยังมีใจนะยังมีสองถ้วยอยู่นะคะ ไพ่หลักกับไพ่สองถ้วยคิดตามๆกันมายังมีใจยังมีความผูกพันยังมีเยื่อใย แล้วก็ยังไม่มีใครมาแทนที่เราด้วย นะ เหมือนกับว่า ก่อนหน้านี้นะคะ คือเขาจริงจังนะกับคนคนนี้กับเราเนี่ยก็ได้หรือว่ายังไงไพ่สลับกันก็ได้นะคะมีความจริงจังกันมากๆแล้วก็หวังที่จะคบกันแบบระยะยาว นะคะมีความเป็นเนื้อคู่กันด้วยนะเพราะฉะนั้น จะเป็นคู่รักที่จะต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหานะคะปัญหาจะต้องเกิดก่อน ถึงจะดีขึ้น จะเป็นอย่างนั้นนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงนะในอนาคต หรือไม่ก็ในช่วงระยะเร็วๆนี้หลังหลังจากที่ ผ่านความ ความห่างนะคะ โชคชะตาแห่งความห่าง ตอนนี้เขากำลังกำหนดให้คุณนั้นต้องห่างกันไปจากกันไปไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอันใดก็ตามนะคะ เนาะ ก็เลยทำให้ เหตุผลที่จักรวาลนะคะ เหมือนกับว่า จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง กับความรักของชาวราศีสิงห์เพื่อที่จะให้กลับมาใหม่ แล้วมันอาจจะดีกว่าเดิมเลยด้วยซ้ำนะคะ รอเวลานะ ช่วงนี้ก็อยู่สวยๆสวยๆไปก่อนนะ ชาวราศีสิงห์ รอเวลาสักระยะหนึ่งนะคะ อาจจะหลังจากเดือนนี้ก็ได้นะคะ เดือนกว่าๆนี่แหละ หรือไม่เกินสองเดือน สามเดือนก็ได้นะคะ เอาเต็มที่เลยนะ ไม่เกินห้าเดือน เต็มที่สุดๆแล้วนะ ไม่เกินห้าเดือน บางท่านก็มาเร็วกว่า กว่านี้นะคะ แล้วแต่พลังงานใครเนาะ บางท่านอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่โดยรวมแล้วอยู่ในช่วงเวลาห้าเดือนนี่แหละ ที่เราจะต้องห่างต้องไกลกัน ต้องมีปัญหากันนะคะ ยังไงก็ไม่ขาดการติดต่อ ถ้านิ่งกันไปสักพักหนึ่งเขาก็ติดต่อมานะคะ มาพูดมาคุยมาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ชาวราศีสิงห์ คุณต้อง อ่า ถ้าคุณรักเขาเนาะ คุณก็ ก็พยายาม อ่า ทำตัวเองให้มันดีนะคะ หมายความว่าเราไม่ต้องไปตามเขา ไม่ต้องไปวุ่นวาย ไม่ต้องไปเล้าหรืออะไรเลย ไม่ต้องไปพยายามที่จะติดต่อให้เขากลับมา แค่เราทำตัวให้มันดีนะคะ สดๆสวยๆ รวยๆเลยนะคะ ทำทุกอย่างให้ชีวิตของเรานั้นดูมีคุณค่าขึ้น นิ่ง โดยการนิ่งนะ ชาวราศีสิงห์ เพราะว่าการนิ่งเนี่ยมันจะทำให้เขาคิดว่าคุณหายไปไหน ทำไมคุณถึงไม่ตามเขา ทำไมคุณถึงไม่อะไรเลย มันทำให้เขาคิดถึงคุณมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เนี่ยแหละ ใครที่นิ่งจะเป็นฝ่ายชนะได้เปรียบ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็นะ ทำตามที่ไพ่แนะนำเลยแล้วกันนะคะ ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชาวราศีสิงห์ ยิ่งตามยิ่งห่างไกล ยิ่งตามยิ่ง ยิ่งหนี แต่ถ้าเราหยุดเมื่อไหร่อย่างเงี้ย เขาเหมือนกับว่าจะหันกลับมาหาเรา จะเป็นอย่างนั้นนะ เออ ยังไงซะนะคะ ไพ่เนื้อคู่ก็ขึ้น ไม่แคล้วกันหรอก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะโชคชะตาจะกลั่นแกล้งเราแค่ไหนก็ตาม จะกำหนดให้เราต้องห่างกัน ไกลกัน อะไรใดๆก็ตาม สักวันหนึ่งนะคะ โอกาสที่เราจะกลับมารีเทิร์นนั้นมีสูงมาก เพราะว่าเป็น เป็นเนื้อคู่กันแหละ แต่ทีเนี้ยนะคะ เห็นไหม ไพ่ ไพ่แห่งการหันหลังให้ เดินจากกันไป อาจจะเนื่องด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ สังคมคนรอบข้างเรื่องภาระการเงิน การงานอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องที่ เอ่อ ใครสักคนหนึ่งนะคะ ก็ ดูเหมือนไม่ได้ใส่ใจด้วย ก็เลยมาเป็นประเด็นกันนะคะ แค่ดูเหมือนไม่ใส่ใจนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่นะ เขาอาจจะเป็นคนนิสัยที่ไม่ค่อยโรแมนติกเนาะ เป็นคนที่แบบออกแนวหยิ่งๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เป็นความคิดที่ เหมือนกับว่าอยากจะให้อีกคนนึงเข้าหาตลอดตลอดเลย แต่ตัวเองเนี่ยไม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่แสดงความรู้สึก ไม่ ไม่กระตือรือร้นอะไรเลยอย่างเงี้ย อีกคนนึงเขาก็ไม่เข้าใจไง ว่าคิดยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นการเรียนรู้ เป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ปรับทัศน ขอโทษที ปรับทัศนคติเนาะ พูดรัวเลย ทัศนคตินะคะ ซึ่งกันและกันจากเหตุการณ์ครั้งนี้ สิ่งไหนที่เราเคยเป็นตัวของตัวเอง เอ่อ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็พยายามลดบ้าง ข้อเสียของเราก็ให้ได้รู้บ้างนะคะ ความรักต้องปรับต้องจูนเข้าหากันนะคะ ไม่ใช่ว่า เราเป็นตัวของตัวเองสูงเกินไป แล้วก็ให้อีกคนนึงปรับแค่ฝ่ายเดียวนะคะ อันนี้ก็เหนื่อยนะ พยายามเอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากๆนะคะ เร็วๆนี้จะมีการติดต่อกลับมาไหมนะคะ จะได้คุยกันหรือเปล่า สำหรับท่านที่นิ่งกันไปหายกันไปนะคะ คือแบบบล็อกกันหรือไม่คุยกันเลย โอ้ ไพ่แห่งการติดต่อสื่อสารเกิดขึ้นนะคะ ยังไงซะก็ ถ้าไม่โทรไม่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แอบดูแอบส่องแหละ นะคะ ยังไงก็แอบดูแอบส่อง แอบมองแต่ไม่เข้ามาหา แต่เขาเรียกว่า อยู่ในช่วงของกระบวนการการ นิ่ง หาย ฉันตั้งใจแล้วฉันจะนิ่ง ฉันตั้งใจแล้วฉันจะ เอ่อ ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นอย่างนั้น แต่หน้าไพ่ขึ้นมาเนาะ เอ่อ เรื่องความสัมพันธ์หลักๆนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ยังไงก็ไม่แคล้วกันนะคะ อ่ะ ก็ลองพิจารณาดูนะ ชาวราศีสิงห์ว่าจะไปกันรอดจริงๆหรือเปล่า ก็ยังแอบส่องแอบมองกันอยู่นะคะ ยังรักอยู่แหละ เออ ยัง ยังมีความรู้สึกยังไม่ได้ลืมนะคะ แต่เพียงแค่ว่าอารมณ์คนโกรธนะเนาะ อารมณ์คนที่มัน ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ ยังยอมไม่ได้ ยังไม่ลดทิฐิตัวเอง ยังไม่ใจอ่อนนะคะ ประมาณนี้แหละ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์เองนะคะ ที่คุณไม่ใจอ่อนให้ ให้เขาในครั้งนี้นะคะ แต่ยังไงซะ ดูสถานการณ์แล้ว ถึงคุณจะไม่ใจอ่อน เขาก็จะติดต่อคุณกลับมาอยู่ดี เขาก็จะพยายามที่จะให้ ให้เรานั้น รู้สึกว่าเขาไม่เคยหายไปไหน เขายังคอยแวะเวียนมาดูมาส่อง หรือแม้แต่อยากจะโทรกลับมาเลยด้วยซ้ำ หรือบางกรณีอยากจะพาตัวเองกลับมาหาเราเลยเลยด้วยซ้ำนะคะ ยังลืมไม่ได้ ยังรักเสมอ ถึงเธอจะหันหลังให้ก็ตามนะคะ ความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในหัวใจอะ ยังอยู่ในความรู้สึกทั้งหมดเลย ไม่เคยลืม ถึงแม้ว่าการแสดงออกของเราเนี่ยจะดูแบบเหมือนไม่มีอะไร เหมือนไม่เจ็บ เหมือนเฉยๆนะคะ การแสดงออกของชาวราศีสิงห์นะ หรือเป็นเขาก็ได้ เหมือนไม่เจ็บ เหมือนไม่เป็นอะไร แต่ลึกๆแล้วเนี่ย ยังรักเสมอ ยังไม่เคยลืม แต่เพียงแค่ว่าเราพยา- พยายามหันหลังให้กับความรู้สึกตัวเองเท่านั้นเองนะคะ พยายามมองผ่านไป พยายามทำใจให้ได้ พยายามที่จะลืม แต่ก็ลืมไม่- ไม่ได้แหละ เป็นความพยายามเนาะท่านที่ อ่า เป็นสถานะที่ในลักษณะอาจจะงอนกัน งอแงกัน แล้วก็หายกันไปอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง เขาจะมาง้อเราหรือเปล่า ลองเปิดให้ดูนะคะ จากหน้าไพ่ก็รู้แล้วแหละ ยังไงก็กลับ เออ ยังโกรธกันเนาะ ยังโกรธกันอยู่นะคะ ไพ่ห้าดาบ คือยังมีทิฐิอีโก้ ยังมีความฉุน ยังอยากเอาชนะอยู่นะคะ ต้องรอนะ รอให้เขาคิดอะไรได้ ใจอ่อน หรือไม่ก็สบายใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รอแค่เวลาเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวอะไรอะไรเนี่ย มันก็จะดีขึ้น ถ้าคุณอยากจะไปง้อเขานะ ชาวราศีสิงห์ รอสักระยะหนึ่งแหละ อาจจะเป็นสักเดือนหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ ปลายปลายเดือน เอ่อ มิถุนายนก็ได้ หรือในช่วงกลางๆเดือนก็ได้ ลองเข้าไปง้อเขาดู เพราะว่าจังหวะในช่วงเวลานั้นเนี่ย เขาจะเริ่ม เอ่อ คลายความโกรธ ความทิฐิลงบ้างแล้วนะคะใจเย็นลงอะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็ปล่อยวางกับความรู้สึกที่มันแค้นเคืองขุ่นข้องหมองใจลงได้อะนะคะ ก็จะทำให้การกลับมาในช่วงจังหวะนั้นน่ะมันดีขึ้น มาขอให้คำแนะนำชาวราศีสิงห์นะคะ เดี๋ยวจะสรุปให้อีกทีหนึ่ง The Moon เนาะ เออ ยังไงก็ได้ return นะคะ ยังไงก็ ก็ได้ return ไพ่ยังยืนยันคำเดิมเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ คล้ายๆกัน เพราะว่ายังเป็น The Moon อยู่ ยังเศร้า ยัง เขาเรียกว่าเป็นอาการเครียด เป็นอาการที่มันขมุกขมัวในใจตัวเองนะคะ ความคิดมาก ความหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันรู้สึกว่าเนาะ The Moon นะก็อารมณ์แปรปรวนด้วยนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงด้วย ยังไม่ ยังไม่คงที่ เอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าเรื่องหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ การที่ไม่ได้ถูกเอาใจใส่ การที่ถูกหมางเมินด้วย ก็เรื่องหลักๆ แล้วก็เหมือนกับว่า เอ่อ มีทิฐิอีโก้ต่อกันด้วย ใครเป็นคนที่ เอ่อ นิ่ง เป็นคนที่หายไปนะคะ คนนี้นะ เขาเครียด เขา เขารู้สึกไม่ดี เขาก็เลยพยายามทิ้งความรู้สึกตัวเอง แล้วก็หันหลังให้บ้าง เดินจากไปบ้าง เพราะว่าเขาไม่ได้รับการใส่ใจเท่าที่ควร มีชาวราศี เอ่อ มีนนะคะ มีเมษนะ ถ้าไม่มีราศีตามนี้ก็ตามหน้าไพ่นะคะ มีดาวพุธด้วย <coughs> ธาตุน้ำ ธาตุน้ำ ธาตุไฟนะคะ ยังไงซะ ไพ่ก็ได้ไพ่แห่งการรีเทิร์นในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ต้องรอให้ ใครสักคนหนึ่งอารมณ์เย็นลงก่อนนะคะ เบาลงก่อนในเรื่องของความเป็น The Moon ความเครียดนะคะ อารมณ์ให้คงที่ได้ก่อน ให้อารมณ์เย็นลงกว่านี้ก่อน เดี๋ยวทุกอย่างก็จะได้กลับมานะ ชาวราศีสิงห์ สรุปแล้วมีโอกาสได้ return สูงมากๆเลยนะคะ ไม่เกินห้าเดือน บางท่านก็อาจจะประมาณสองเดือน อะไรอย่างเดือน สองเดือน สามเดือน แล้วแต่สถานการณ์ของใครของมันนะคะ ไม่เท่ากันนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ กับเรื่องราวชาวราศีสิงห์ที่มีปัญหาในเรื่องของความรัก ห่างไกลกัน อาจจะมีการทะเลาะกันแล้วก็หายกันไปอย่างนี้นะคะ ได้กลับมาแน่ๆเลยนะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นด้วยกลับมาคราวนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้คบกันยาวเลยนะ เป็นแฟนกันเลยนะ ท่านที่เอ่อไม่เคยชัดเจนก่อนหน้านี้นะคะ กลับมาเนี่ยโป๊เชเลย ตกลงคบกันเป็นแฟนจริงจังเลยทีนี้นะคะ ทุกอย่างมันจะเอ่อ smooth มากยิ่งขึ้น ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะ ก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้ ให้มีคุณค่านะคะ ดูแลตัวเองให้ดีๆ ให้สวยๆ อย่าไปทำตัวที่แบบว่า โอ้ย เขาทิ้งเราไป เราทำหน้าโทรม หน้าเศร้าแบบ โอ้โห จืดชืดไปหมด อันนี้ก็มันไม่มีแรงดึงดูดเนาะ เราต้องทำตัวของเราให้มีชีวิตชีวา ให้มันดี ให้ดูสวย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะได้เป็นแรงดึงดูดให้เขากลับมาหาเรานั่นเองนะ ชาวราศีสิงห์ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ